อิสลาม หมายถึงความสันติสุขและการยอมจำนนนอบน้อมต่อเจตนารมณ์ของพระเจ้าที่แท้จริง แค่เพียงพระองค์เดียว นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งตามหลักคำสอนและการปฏิบัติของคนมุสลิมนั้น ใช่เพียงจะเป็นวัฒนธรรมทางความเชื่อทางศาสนาเท่านั้น แต่กลับครอบคลุมถึงวิถีการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย กลายเป็นวัฒนธรรมอิสลามที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานแห่งความศรัทธา ทุกวิถีแห่งการศรัทธาอันสูงสุดและแรงกล้านั้น ล้วนผ่านการทดสอบของขั้นตอนการปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทั้งสิ้น โดยเฉพาะในยามเข้าสู่สถานที่อันบริสุทธิ์ของมัสยิด ที่ที่มุสลิมได้เข้าเฝ้าองค์อัลเลาะห์ได้ใกล้ชิดที่สุด ซึ่งเมื่อพวกเราทีมงานมีโอกาสเข้าพบดร.คูรายชิฮาบ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาอัลกุรอาน จึงได้ขอความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับหลักปฏิบัติที่แท้จริงของคนมุสลิม
คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในศาสนสถานของในศาสนาอื่นได้ไหมครับ เช่นว่าถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเข้าไปในโบสถ์พุทธได้ไหมหรือว่าเข้าไปในโบสถ์คริสต์ได้ไหม แล้วก็คนในศาสนาอื่นเนี่ยนะครับ เพื่อนต่างศาสนาเนี่ยนะครับ สามารถจะเข้ามาในแบบมัสยิดเนี่ยได้หรือเปล่าครับ
Adalah tempat suci agama-agama. Tetapi itu bukan berarti
ท่านชีฮาบได้เล่าให้ฟังว่า ไม่มีการห้ามใดๆสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามัสยิด เพียงแต่ทุกครั้งต้องสำรวมและอยู่ในความสะอาดบริสุทธิ์พ้นจากนะยิสหรือสิ่งสกปรกต่างๆตามหลักศาสนา ส่วนมุสลิมเองนั้นก็ไม่ต่างกัน สามารถเข้าวัดเข้าโบสถ์ของศาสนาอื่นได้ เพียงแต่ไม่สามารถสวดมนต์หรือทำพิธีกรรมใดๆเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ผู้คนต่างศาสนาจะศึกษาเรียนรู้วิถีและวัดปฏิบัติของกันและกัน เพื่อกระชับความเข้าใจและความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น หากมองย้อนกลับมายัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย ก็จะเห็นว่าในหลายพื้นที่ยังมีการเรียนการสอนอย่างผิดๆปิดหูปิดตาสอนเยาวชนมุสลิม ไม่ให้อ่านหนังสือพิมพ์ ดูโทรทัศน์ หรือเสพความบันเทิงชนิดอื่นๆ โดยอ้างหลักคำสอนในอัลกุรอาน ซึ่งท่านชิฮาบก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงให้เราทราบว่า
Media massa, koran, majalah, secara umum
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับสื่อจากสื่อวิทยุ
kita bisa bagi dua. Ada majalah, ada koran, ada bacaan yang bermanfaat.
โทรทัศน์ หรือหนังสือพิมพ์ ก็ล้วนแต่ เป็นการเรียนรู้ และเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ดังนั้นจึงไม่มีกฎข้อห้ามในวัฒนธรรมอิสลาม เพียงแต่การรับสื่อแต่ละประเภทนั้นต้องมีการคัดกรองเลือกเฟ้น ในเรื่องเนื้อหาและผลกระทบของสิ่งที่จะได้รับเป็นสำคัญ ส่วนด้านเทคโนโลยีของสื่อนั้น เป็นเพียงวิวัฒนาการในสังคม ซึ่งหากรู้จักนำมาใช้ในทางสร้างสรรค์ ก็คงจะเกิดประโยชน์แก่คนจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ดี สื่อก็เหมือนดาบสองคม ที่อาจก่อให้เกิดโทษได้เช่นกัน อย่างการใช้สื่อในการส่งต่อข้อมูลผิดๆ หรือตีความคำสอนของอิสลามไปในทิศทางตรงกันข้าม ก็คงจะก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย นอกจากจะได้พบกับนักวิชาการทางศาสนาอิสลามแห่งประเทศอินโดนีเซียแล้ว พวกเรายังได้รับเกียรติให้เข้าพบกับศาสตราจารย์ดร.ดิน ซามซุดดิน ประธานองค์กรมุฮัมมัดดิยะ ผู้นำศาสนาที่ทรงอิทธิพล มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความนับถือมากกว่า 30 ล้านคน
แล้วความหมายของจิฮัดอย่างที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่ครับ
ท่านซัมซุดินอธิบายว่าญิฮาดไม่ได้หมายถึงการทำสงคราม หรือการฆ่าตัวตายเพื่อพลีชีพต่อพระเจ้า หากแต่เป็นการต่อสู้ มุ่งมั่น พยายามในการปฏิบัติสิ่งดีงามตามหลักศาสนา ความอยู่รอดของตนและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมือง การแสวงหาความรู้ หรือแม้กระทั่งการทำญิฮาดกับอารมณ์ของตนเอง ซึ่งถือเป็นการญิฮาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ว่าประชากรมุสลิมจะมีจำนวนมากเพียงใด แต่การอยู่ร่วมกันในสังคมโลก ก็ยังคงเป็นสังคมพหุศาสนา ไม่สามารถแยกตัวอยู่เพียงลำพังได้ ดังนั้นการสื่อสารและการใช้ชีวิตร่วมกันกับประชากรต่างศาสนา จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การยึดหลักมุสลิมสายกลาง ก็นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะทำให้อยู่ด้วยกันอย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นับถือศาสนาต่างกัน หรือเป็นคนมุสลิมเหมือนกันก็ตาม ซึ่งพวกเราก็ได้ความรู้คำแนะนำโดยตรง จากท่านศาสตราจารย์อามัด ฮาซิม มูซาดี ผู้นำศาสนาอิสลามของอินโดนีเซียอันดับหนึ่ง ซึ่งมีสมาชิกกว่า 40 ล้านคน
ผมอยากจะเรียนถามท่านเกี่ยวกับคำว่ามุสลิมสายกลางครับท่านครับว่าในความหมายที่แท้จริงของคำว่ามุสลิมสายกลางเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงครับ
Secara aslinya.
ท่านฮัสซิมได้อธิบายว่า มุสลิมสายกลางคือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนมุสลิม โดยยึดมั่นหลักคำสอนของศาสนา ซึ่งในขณะเดียวกันก็เข้าใจถึงเวลาและสถานการณ์ที่เปลี่ยนผัน สามารถที่จะรวมตัวเข้ากับความเป็นไปในปัจจุบันได้ ไม่ว่าต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรม การก้าวเดินบนเส้นทางสายกลาง รู้ทันความเป็นไปของโลก ผสมผสานความเชื่อตามศรัทธาของตน ดำเนินชีวิตด้วยความพอดี คงทำให้การอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ มีแต่ความสงบสุขยิ่งขึ้น